สนับสนุนโดย ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Help Me ใครมีเราพร้อม Help SCB Business Anywhere บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจที่ช่วยให้ธุรกิจคุณไม่สะดุด โอนจ่ายได้ทั่วโลก Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ว้าวข้างในสุดยอดเลย
พี่ก๊อฟเดี๋ยว
อะไรมีอะไรอ่ะ
เคล็ดลับนะครับสำคัญมากๆไม่ว่าเราจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ฮ่องกงก็ตามเวลาเข้าศาลเจ้าต้องก้าวเท้าซ้ายเข้าไป เวลาออกเท้าขวา
เอาทำไมอ่ะ
เท้าซ้ายบ่งบอกถึงความมั่งคั่งหมายถึงทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง
อันนี้เฉพาะศาลเจ้าไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าเวลาออกจากบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่หวานใช้เท้าซ้าย
แล้วก็ที่มันคืออย่าเหยียบธรณีประตู
อย่าเหยียบธรณีประตูห้ามเหยียบแล้วเวลาออกจากศาลเจ้าก้าวเท้าขวาออกครับ
อ๋อ
อย่างที่เราเคยดูเรื่องพระถังซัมจั๋งเนาะ
ครับ
เจ้าแม่กวนอิมนี่คือแม่ขององค์เฮ่งเจียเลย
ครับ
เป็นผู้ที่ควบคุมเป็นผู้ที่มอบ
รัดเกล้า
รัดเกล้าใช่ไหมที่นี่สร้างไว้ได้สวยงามมาก
ครับ
พลังค่อนข้างเยอะ ก็สร้างอย่างถูกต้องก็คือด้านบนสุดเป็นองค์พระเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธรูปนะครับแล้วก็รองมาก็เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมเพราะว่าท่านคือเป็นพระโพธิสัตว์รองมาจากนั้นก็คือองค์เทพเจ้าเฮ่งเจีย เรามากราบขอพรกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ครับผม
อิติปิโสภควา
อิติปิโส
อิติปิโสภควา
ข้าพเจ้าขอกราบ
ข้าพเจ้าขอกราบ
องค์พระแม่โพธิสัตว์กวนอิม
องค์พระแม่โพธิสัตว์กวนอิม
ขอกราบองค์เทพเจ้าเฮ่งเจีย
ขอกราบองค์เทพเจ้าเฮ่งเจีย
ขอกราบหลวงพ่อสังกัจจาย
ขอกราบหลวงพ่อสังกัจจาย
ขอพระบารมี
ขอพระบารมี
ของทุกพระองค์
ของทุกพระองค์
โปรดดลบันดาล
โปรดดลบันดาล
ดลจิตดลใจ
ดลจิตดลใจ
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
กระทำการสิ่งใด
กระทำการสิ่งใด
พบแต่ความสำเร็จ
พบแต่ความสำเร็จ
ความสมหวัง
ความสมหวัง
โชคดี
โชคดี
ร่ำรวยขึ้นโดยฉับพลัน
ร่ำรวยขึ้นโดยฉับพลัน
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
พอเราไหว้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการถวายน้ำมันตะเกียง
ครับ
แล้วก็เผากระดาษที่เมื่อกี้เราได้ถวายมาเป็นการส่งสู่สวงสวรรค์ครับคนจีนชื่อว่าการเผา กระดาษเนี่ยเป็นการที่ส่งขึ้นสู่สวรรค์ครับ
โอ้ นี่อันนี้องค์อะไรฮะ
ฮกลกซิ่ว
ฮกลกซิ่ว
ใช่ไหมอ่ะ
มีองค์ไฉสิงเอี้ยะด้วยครับที่อยู่ด้านหลัง
ผมเห็นมีตือโป๊ไก่ด้วย
มีตือโป๊ไก่ครับ
วันนี้รู้สึกว่าแบบเฮงเฮงปังปังมากอ่ะ พี่ขวัญพามาอิ่มใจ ทีนี้นอกจากที่นี่แล้วค่ะยังมีที่อื่นอีกไหมคะพี่ขวัญ
ก็จะมีศาลเจ้าพ่อเสือนะครับเสาชิงช้ามีศาลเจ้าพ่อกวนอูของศาลที่สามารถที่จะแก้ชงได้สามารถที่จะเสริมพลังบารมีให้คนไทยทุกคนได้ครับ
ก็ใกล้ที่ไหนไปไหว้ที่นั่น
แต่สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เรื่องของดวง
เฮ้ย
โอ้โหใครก็ต้องอยากรู้ว่าปีนี้เราจะรวยหรือเปล่า
เฮ้ย
เราจะเฮงขนาดไหน
ดูแบบว่าเรียงครบเลยเหรอ
เรียงครบเลย
บ้าบอ
ต้องถามพี่ขวัญพี่ขวัญแบบจะไล่ให้หมดเลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
เอางั้นข้ามไปสัปดาห์หน้าเลย
ตอบได้หมดครับ
ข้ามไปสัปดาห์หน้าเลย
ไม่ได้เดี๋ยวใจเย็น <laughs> เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ถึงแล้วอดใจรอนิดนึงนะคะแต่แน่นอนนะคะว่ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดธนาคารออมสินมากกว่าธนาคารธนาคารเพื่อสังคมบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กาฟ
นี่แล้ววันนี้พี่ขวัญนะอุตส่าห์พาเรามานะเราก็มีของอร่อยมะม่วงไทยทิพย์มอบให้กับพี่ขวัญด้วยนะคะๆคุณผู้ชมแคปทันไหมคะแคปทันไหมคะแคปภาพเลยค่ะ
อร่อยจริง
item ลับออกมาแล้วค่ะ
อะไรต่ออะไรวะอะไรวะ โอ้ไม่ทันอีกแล้ว
item ลับสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เลยพี่ก๊อฟได้ข่าวว่าจะขอนอนที่ศาลเจ้าเลยใช่ไหม
เอาก็ไม่ได้อะใจร้อนอ่ะหรือไม่ต้องสัปดาห์หน้าพรุ่งนี้เลยมั้ยซื้อเวลาเพิ่ม
ซื้อเวลาเพิ่มด้วยอ่ะ ได้ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังแล้วจะซื้อเวลาทีเดียว7 วันกันไปเลย
ให้มันรู้
แต่สัปดาห์นี้ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีนะคะปีใหม่นะสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆให้พี่ขวัญอวยพรให้กับคุณผู้ชมปีใหม่ด้วยได้ไหมคะ
ขอให้คนที่ดูรายการคุยยกบ้านทุกคนนะครับแล้วก็คนไทยทุกคนจงเฮงจงปังจงร่ำรวยทำสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาเป็นมหาเศรษฐีทุกคนครับ
สาธุ เวลาหมดแล้วดิ
เวลาหมดแล้วแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันนะคะกับรายการคุยยกบ้านนะส่วนสัปดาห์นี้นะคะพี่หมอขวัญนะพี่กอฟและทิพย์ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับเจอกันใหม่กับรายการคุยยกบ้าน
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
มีนักกษัตริย์ไหนปีนี้ที่ดีมากๆไหมคะพี่ขวัญ
ดีมากๆนะครับ
จะเจอเนื้อคู่ไหมปีละกา
เนื้อคู่ไหมเหรอแนะนำว่าคนเกิดปีละกาให้ไปไหว้เกณฑ์ได้รับมรดกมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่ค้ำจุนและมีเกณฑ์ที่จะซื้อรถซื้อบ้านสินเชื่อกู้ผ่านหมดเลย
สร้างเนื้อสร้างตัวได้
สร้างเนื้อสร้างตัวได้ปีนี้
Amarin Tiwi.